วันนี้มาดูสวน หลังจากที่มัน ไม่ได้มาติดโควิด วันนี้วันที่ หนึ่ง มิถุนา นี้พยุง ครบ หนึ่งขวบกับอีกหนึ่งเดือน หนึ่งขวบกับอีกหนึ่งเดือน พยุงที่ลง ลงในสวนยางฮะ ไม้พยุงลงกับสวนยาง พยุงยางนา นี่ครับ ไม้พยุงยางนาไม้ตะเคียน ไม้สัก นี่จะเป็นพวกไม้สัก สวยนะครับโดนฝนได้ฝนใหม่ หลังจากที่แล้งมาเยอะ หลังจากที่แล้งมา นี่คือไม้สัก ปลูกเป็นแนวรั้ว ปลูกเป็นแนวรั้วของเรา ข้างในก็จะไม้พยุงไม้ตะเคียน ไม้ยางนา เสริมไว้ ขอบขอบไม้สัก อืมฮะ ขอบขอบของเราจะเสริมด้วยไม้สัก ขอบขอบเสริมด้วยไม้สัก ร่องตามร่องแล้วยางนา ไม้สัก ได้ฝนใหม่ ได้ฝนใหม่ โตเชีย ขอบขอบที่ไม้สัก ข้างในจะเป็น ยางนา พยุง ครบหนึ่งปีแล้วครับ ปลูกสิบสามเมษายน สองห้าหกสอง ข้างใน รอบรั้ว สักทอง นี่ฮะ ตามรั้ว ลงด้วยสักทอง แต่ไม้สักนี่โคตรทนแรงเลยครับ ผมตอนแรกแถวเนี่ย แถวเนี่ยมันตายหมดเลยอะช่วงสงกรานต์เมษา ผมนึกว่าตายหมดมาเจอฝนแตกขึ้นมาอีก ต้นอย่างเงี้ยตาย พอได้ฝนกลับกลับฟื้นขึ้นมาอีกฮะเนี่ย เออผมว่าไม้สักนี่โคตรทนจริงๆทนแรงมากเลย นี่ฮะปลูกเป็นแนว ข้างใน ตามร่องยางนี่ผมจะลงพวกไม้ พยุงไม้ตะเคียนไม้ยางนา แต่ตามขอบไม้สัก ปลูกทิ้งไว้ ปกติที่ก็ กินมากันอยู่เรื่อย กินที่กินทางมา งงชิบหาย แต่เราก็ไม่ค่อยอยากพูด นี่ขอบรั้วครับ ขอบรั้วเราก็ลงไม้สัก ตั้งแถวนี้ก็ดู ไม้พยุง ครับ อันนี้ก็พยุง ขอบนี้ ลงไม้สัก ลองพยุง ฮัลโหล เฮ็ดอิหยังอะเนี่ย ฮะ เล่นของเฮียน้อยเหรอ นี่ครับข้างนอกนี่เป็นนี่ฮะไม้สัก ขอบ ผมจะลงไม้สักไว้เป็นขอบแนว ล่างนี่เป็น ไม้พยุง ที่ลุง นาข้างบ้าน มีนาแก่ เนี่ยครับ ไม้สักข้างในลงพยุง มาดูไม้พยุงในสวนยางกันครับ นี่ พยุงในสวนยาง หนึ่งปีครับ หนึ่งปี ก็ เกือบจะท่วมหัวเลยนะผมว่า ถึงหัวเลย ต้นโตต้นไหนโตแล้วแต่ดิน โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ใช่หมดเลยอันนี้ป่าพยุง ลงพยุงหมด อย่างนี้นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ